สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ ท่านผู้ชมเข้าสู่ ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ ตอนนี้มัด มัดโซ่แล้ว เดี๋ยวใช้วิธีนี้ครับ กับการกู้รถไถ KUBOTA เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ศูนย์สอง ใช้การวินใส่ตอยูคาเลยครับ ทำนี่บ่ ทำนี่ก็ไม่รู้แล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะขึ้นไหม วินครับ เออสลิงมันหอดวะ
หอดที่เรา
โอ้ยย่านมันบ่หอดนะ ไปลุ้นกันครับ เอาใจช่วยครับพี่น้อง ใส่อีกเส้นหนึ่งอ่ะ เนี่ยอันนี้ อยู่ตั้งนี่นะ น่าจะไม่ถึงครับน่าจะต้องไปหาสลิงเพิ่ม จริงแล้วสูตรนี้ก็ใช้ได้ครับการวิน แต่อันตรายหน่อยครับ ต้องทำด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าการวินนี้ไม่ค่อยส่งผลดีต่อรถเท่าไหร่ แต่ก็เป็นการแก้ไขปัญหาครับในเมื่อเราไม่มีรถว่างมาลากให้ เราก็ต้องใช้สูตรนี้แหละ สุดแล้ววะนี่
ที่มาตักไหน
ไม่ถึงครับ เฮ้ยมีกบพอมา ยิงได้ สุดแล้วบ่ฮอด
เดี๋ยว
ไม่ถึงครับ น่าเสียดาย ฮะ
ที่มาใส่เมื่อกี้เลย
ได้อีกเส้นหนึ่งอะเนาะ ไอ้ส่วนเราจะลองดึงไปให้มันถึงกันมั้ง โอ้ทั้งโซ่ทั้งสลิง ตอนนี้ไม่ถึงเหมือนเดิม รถไถกับบ่มีว่างครับ ได้แค่นี้ไปหาได้อีกเส้นหนึ่งสองเส้นหมุตีจังหอดทั้งหลังตัวสิมัดอีก
มีแนวมัดก่อนครับบ่มีแนวมัดอีกข้างหน้า
ปัญหาคือโซ่ไม่ถึงครับ ระยะไกลมาก ถ้ามันบ่ถึงสิเฮาวินบ่ได้ตามีผู้ใดมีหลอกบ่ มีหลอกบ่ ถ้ามีหลอกนี่เกาะตอนนี่ดึงทั้งหน้านี่ขึ้นเลย
อืมมีหลอกบ่
มีผู้ใดมีหลอกบ่ยืมเขาได้บ่แถว
รอบอยู่เฮียนคือบ่มา หลอกมันเสีย หลอกมันห่างแล้ว ห่างแล้ว
ตาฮู้จักผู้ใดมีหลอกบ่แถวนี้ ถ้ามีนี่โซ่ซ้ำนี่เฮาบ่ต้องไปวินหลอกเลยนี่เฮา
หลอก
เฮาเอาหลอกเกาะนี่ปึ๊บก็กระชากลาก ขึ้นเลยล่ะเฮา ดึงลอกมาเรื่อยๆรถไถก็ขยับมาเรื่อยๆดิ ในเมื่อโซ่เฮาบ่ฮอดเฮ็ดจังได
นั่นเดี๋ยว
มีทางเดียวคือผู้ใดมีหลอกไปยืมหลอกเพิ่นมาไปในบ้าน
ของห่างแล้วนั่นได้เรื่องห่าง คือว่า
เอามาแล้วครับโซ่ไม่ถึงอีกพี่น้อง เอ้ย เนี่ยถ้ามีหลอกขึ้นเลยได้สนนี่ ดึงใส่ต่อยุค่านี่ขึ้นเลยแหละเนี่ย แต่ต่อยุค่าบ่ขึ้นรถไถก็ขึ้นแล้ว <laughs> โอ้ยยับ
โอ้ตัวหนึ่งจุดเก้าดังแต่
<laughs> อย่าเห็นแบบนั้นเลยหนึ่งจุดเก้า
เออลุงเก่าลงยังไงวะ
เอาหนึ่งจุดเก้าลงมาลากเนาะ เดี๋ยวผมเอาหนึ่งจุดเก้าลงมาลากเลย นี่เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ใจ ก็จะประมาณนี้ครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีน ทำหน้าที่ บริหารงานโดยอาจารย์สนครับ <laughs> หัวหน้าเผ่านะพี่น้องนะ
เข้าสายไกล
หัวหน้าเผ่าสาไกครับตอนนี้พาลูกน้องเล่นขี้ตมแล้ว หลังจากที่อากาศมันร้อนครับไม่มีงานทำ ไมคโครก็ไม่ได้ทำงานครับ เอาปิกอัพออกจากทางเพื่อนเนี่ย จมครับพี่น้อง เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ โซ่ไม่ถึงครับ <laughs> โอ้ยเอาโซ่มากกับบุหอดครับพี่น้อง เฮ็ดจังไดบัดนี้พุ่น ยาน้ำกลนกันไล่ไล่ขึ้นโคกแล้วบัดนี้ อ่ะต้องอย่างนั้นแหละครับ คือต้องไปหามาเพิ่มอันนี้ไปหาตั้งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงครับได้มาแค่นี้แหละ มันไม่ถึงแล้วก็ต้องไปหารอกแล้วทีนี้ ได้รอกถ้าไม่ได้รอกก็ต้องได้โซ่มาเพิ่มไม่งั้นก็ไม่ขึ้นครับเพราะว่า มัน รถอีกสองคันเขาก็คันนึงไป ปั่นนาอยู่ไกลครับอีกคันนึงก็ ตัดท่อนพังครับ ก็เลยต้อง เอาตัวรอดไปก่อน นี่วินแล้วนะครับวินใช้ไม้วินแล้วไม่ขึ้น พานหลังก็ถอดแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ขึ้น ก็เลยจะหาวิธีการวินใส่ตอไม้ครับ ยับเลยแบบนี้ คิดว่าจะหมูครับไม่หมูซะแล้วครับพี่น้องงานนี้นะครับ สภาพอากาศก็ร้อนครับ พาหลังถอดแล้วนะครับ ก็โซ่เรามาได้ถึง ตรงตรงนี้ โซ่เรายาวมาถึงแค่ตรงนี้ครับ ไหนวะโอ้นี่ โซ่เรามาถึงนี่ครับ เด็กนิดเดียวครับแต่ถ้าได้ลอกมานี่เกาะหน้านี่สาวขึ้นเลย ปวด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 น่าจะขึ้น นะครับ ก็ต้องให้ไปหากันต่อไปว่าจะได้โซ่หรือจะได้สลิงหรือจะได้รอกอะไรมา <laughs> เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ครับคันนี้ถอยมาใหม่ป้ายแดงครับเปิดฤดูกาลนะครับ ถอยมาปีแรก ก็ส่วนมากก็จะเอาไปดันดินครับไม่ค่อยได้มาไถนาดอก เสียแพรส่วนมากจะใช้ดันดิน วันนี้ก็ให้ลูกน้องเอามาไถนาครับ อย่างที่เห็นครับพี่น้อง สภาพ โซ่ไม่ถึงต้องรอ ให้ไปหาอุปกรณ์มาเพิ่มครับ เสียดาย ถ้าได้ ถ้าโซ่ถึงนี่เขากะจะวินนะครับมัดใส่ล้อแล้วก็วิน ผมขับรถไถมาหลายปีนะครับแต่ผมไม่เคยวินสักทีผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงมีอันตรายหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าอันตรายแน่นอนครับ แต่มันก็น่าจะขึ้นได้อยู่ มันช่วยแก้ปัญหาได้ครับ มัดโซ่ใส่กับล้อแล้วก็หมุนค่อยๆให้มันไต่โซ่ขึ้น ก็เห็นเขาทำเยอะอยู่นะแต่ผมไม่เคยทำครับ แต่หลายๆคนเขาก็ใช้วิธีนี้เอาขึ้นได้ครับ แต่ตอนนี้โซ่เราไม่พอเดี๋ยวต้องให้เขาไปหาโซ่มาอีกก่อน นะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามครับว่าจะเอาขึ้นในสูตรไหนวิธีไหนนะครับ คลิปนี้ก็อ่ะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับรอติดตามครับผมสวัสดีครับ